โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Escape มิสเตอร์ Gumdrop นะครับผม Escape มิสเตอร์ Gum Gumdrop เออใช่ใช่ Gumdrop <laughs> เอ่อ Candy Shop นะฮะ ใช่ใช่ ก็คือหนีออกจากร้านขนมของมิสเตอร์กัมดอบนั่นเองนะฮะใช่ใช่ใช่เออซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้ใช่มิสเตอร์กัมดอบไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคถ้างั้นเราก็มาหนีกันดีกว่านะครับอืม โอเคเราต้องกดปุ่มนี้เพื่อหนีสินะใช่ไหม เอ๊ะ โอเค เลเซอร์หายไปแล้วนะฮะโอ้ใครอะ เมื่อกี้เห็นปะ มีคนยื่นหน้าออกมานะฮะอืมอู้ตรงนี้มี ขนมลูกอมนะฮะลูกอมลูกอมแท่งก้อนน้ำตาลกลมๆนะฮะอืม น่าอร่อยน่าอร่อยแล้วตอนนี้ผมก็กำลังเคี้ยวลูกอมอยู่เหมือนกัน <laughs> อืมถ้าเกิดผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะครับบางคำอาจจะอ้า บางคำอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าผมกำลังอมลูกอมอยู่นะฮะ อืมอมลูกอมอร่อยอร่อยพอดีว่าเห็นว่าเป็นร้านขนมก็เลยรีบหาลูกอมมากินนะฮะ <laughs> ซึ่งเมื่อกี้ผมตายอ้าผมตายอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ผมว่าผมลงได้สวยแล้วนะโอเคลงได้ดีสวัสดีครับอืม เปิดประตูโอ๊ะโอ๊ะล่วงเฮ้ย เจ๋งชะมัด ใครอ่ะโอ้ยนั่นมันเจ้าตัวสีฟ้าที่ เอ่อโผล่ออกมาเมื่อตอนที่ผมถามว่าใครอ่ะนี่นะทุกคน เออเขาเป็นศัตรูหรือเปล่าใช่เขาเป็นศัตรู นะฮะเขาจะไล่ฆ่าผมเขาจะเอาเขาจะเอาไอเนี่ยจุบจุบ เขาจะเอาจุบจุบอะ เราต้องหากุญแจเขาจะเอาจุบจุบมาตีหัวผมผมต้องหากุญแจไปเปิดประตู กุญแจอยู่ไหนล่ะเนี่ย อ๋อกุญแจอยู่นี่ผมไม่เห็นได้ไงเนี่ย ผมไม่ทันเห็นกุญแจได้ไงนะฮะทุกคนนั่นน่ะดิ <laughs> นี่ไปเปิดประตูดีกว่าโอเคเปิดประตูละอึ๊บ อู้หนีออกมาได้แบบบุดหวิดนะฮะอืม เกือบไปแล้วเชียว เฮ้ย อู้ข้างล่างมีอะไรอ่ะ มีรถรางส่งขนมใช่ไหมเมื่อกี้นะฮะ อืมอ๋อโอเคเจ้าตัวสีชมพูเป็นเพื่อนเรานะฮะ ส่วนเจ้าตัวสี ฟ้าเป็นศัตรูนะครับผมเออเข้าใจละอันนี้ใครอ่ะสวัสดีครับ อ๋อ ไม่นะ มิสเตอร์กัมบอลโอ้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  เขายิงใส่ผมเมื่อกี้อืมผมก็ควรต้องตอบโต้นะฮะผมก็ควรต้องโอ้โอ้เขามีโล่ <laughs> เขามีโล่ <laughs> แล้วเหมือนถ้าผมยิงแล้วลูกกระสุนมันสะท้อนมาโดนผมด้วยเมื่อกี้นะฮะ โอเคถ้าเกิดเขาใส่โล่เราต้องห้ามยิงนะ โอ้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 ห้ามห้ามโดนเส้นสีแดงเมื่อกี้นะฮะถ้าโดนก็คือเจ็บตัว แต่ไม่ถึงตายนะเมื่อกี้ผมโดนอยู่นะฮะโอ้ยิงมาอีกแล้วอ่าฮ่าแต่ผมชนะ <laughs> โอเค ผมว่าผมควรที่จะรีบเคี้ยวลูกอมในปากแล้วก็กลืนกลืนมันลงท้องไปทุกคนเพราะว่า มันทำให้ผมพูดไม่รู้เรื่องขอเวลาแป๊บนึงนะขออนุญาตเคี้ยวลูกอมก่อน <laughs> อ่าเรียบร้อยแล้วครับทุกคนผมเคี้ยวลูกอมหมดแล้วเรียบร้อย เออทำไมผมไม่คิดได้ตั้งแต่ตอนอัดคลิปเนาะว่าควรจะต้องเคี้ยวลูกอมให้หมดปากก่อนแล้วค่อยพูดนะฮะอืมจริง การที่เราพูดไปด้วยแล้วมีลูกอมอยู่ในปากด้วยมันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับเพราะว่า ลูกอมอาจจะติดคอเราตายได้ถ้าเกิดว่าเราพูดหรือว่าแหกปากเยอะเกินไปแล้ว แล้วใช้เสียงเยอะเกินไปแล้วไอเนี่ยอ้าวตรงนี้ไม่ใช่ทางไปต่อแล้วอ๋อเราจะต้องกินนะฮะ ถ้าเราพูดจาเสียงดังโดยที่มีลูกอมในปากบางครั้งมันอาจจะกระเด็นเข้าคอเราได้ทุกคนนะฮะ เออควรจะต้อง รีบกินให้หมดก่อนพูดนะครับถ้าพูดเบาๆไม่มีปัญหาหรอกแต่ผมเป็นคนเสียงดังเป็นคนพูด พูดเสียงดังนะฮะอืม เพราะงั้นแล้วถ้ามีลูกอมอยู่ในปากระหว่างพูดมันอาจจะ เกิดโศกนาฏกรรมได้ <laughs> นะฮะจริงอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ เปิดอันนี้วี วีโอเค เขาชึบ เขาชึบเขาชึบกระโดดเดินดีๆตรงนี้มีพัดลมอีกแล้วโอ้อะไรอ่ะแข่งรถหรอ สวัสดีพ่อตัวสีชมพูคุณไปแข่งรถด้วยกันกับผมไหมกับพ่อหนุ่มสีฟ้าโอเค เราต้องชนะพ่อหนุ่มสีฟ้าสินะ เงี้ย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 ได้เลยได้เลยวิ เฮ้ยไหมผมแซงซะดีๆผมแซงแล้ววู้โอ้ย แมปนี้ดีจังเลยทุกคนเราสามารถที่จะตัวซ้อนกันได้นะครับถ้าเป็นแมปอื่นถ้าเกิดว่าเป็นด่านแข่งรถนี่ตัวซ้อนกันไม่ได้นะนะฮะแต่แมปนี้ดีนะครับเพราะว่าตัวซ้อนกันได้ <laughs> ผมเคยประสบการณ์การแข่งรถแบบนี้ในแมปอื่นนะฮะเคยเจอเจอประสบการณ์การแข่งรถ แบบนี้ในแมปอื่นเนาะแมปอื่นมันจะตัวซ้อนกันไม่ได้นะครับซึ่ง ผมโดนเบียด ตกขอบตลอดเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ดี เย้ผมชนะ <laughs> อู้เขาระเบิดตายเลยแสดงว่าถ้าเกิดว่า ผมไม่ชนะเขาผมต้องโดนระเบิดตายแทนใช่ไหมเนี่ย อู้อ๋ออ๋อตกตกตก ดีนะเนี่ยที่เราชนะนะครับถ้าเราไม่ชนะเราโดนระเบิดแน่ๆเลยอ่ะ อ่าฮะ โอ๊ยโอ๊ย โดนอะไรอ่ะอยู่ๆก็ขาลอยนะฮะขาไม่มีแรงโดนโอ้ เอาลืมมองโธ่เอ้ยมันมีกับดักอยู่บนนั้นนะฮะ โอเครีบไป โอ้ลืมมองอีกแล้วมันมีพื้นอยู่ข้างล่าง คนอะไรซุ่มซ่ามจังเลยเบอร์บะนะฮะ บ้าบอ เบอร์บะบ้าบอซุ่มซ่าม แย่ชะมัด ตัวฉัน ตัวฉันเป็นอะไร นะฮะอันนี้อะไรอ๋อกดคลิกได้เลยนะครับไม่ต้องมีอาวุธหรอ โอเคอันนี้ก็กระโดดลงมาได้เลยไม่ต้องลง ไอ้ถังถังอันนี้นะฮะอืม แล้วเขามีถังมาไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> โอเควิ่งไปดีๆ ไปชึบ เดินดีๆ อ่ะฮะอู้ลูกกวาด ใช่จริงๆด้วยมันคือลูกกวาดนะครับ เจ้าหมอนั่นเจ้าหมอนั่นเป็นมิสเตอร์ลูกกวาดแน่ๆนะครับเพราะว่า เขาเหมือนไอเนี่ยทุกคนเคยเห็นป่ะที่มันเป็นก้อนหมักที่เป็น เอ่อเครื่องเครื่องเครื่องขายหมากฝรั่งอ่ะที่จะต้องหยอดเหรียญห้าหรือไม่ก็เหรียญสิบนะครับแล้วแต่ร้านเนาะบางที่ก็เป็นเหรียญห้าบางที่ก็เป็นเหรียญสิบพอหยอดไปแล้วมันก็จะมีปุ่มให้หมุนหมุนแกลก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 ตรงกลางนะฮะพอหมุนไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ลูกอมไม่ใช่ลูกอมสิได้หมากฝรั่งก้อนกลมๆมาเคี้ยวนะครับผมซึ่งอ้ายอะไรอ่ะมาจากไหนเฮ้ยเมื่อกี้นี้ยังไม่มีเลยนะครับ โอ้ ตกใจหมด เฮ้ยเนี่ยทำให้ฉันตกใจ ในกราบเฮ้ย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 ว้าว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 ตัวอะไรแกเป็นปีศาจชนิดไหนปีศาจลูกอมชนิดไหนเนี่ยปีศาจขนมบ้าบออุ้ย อ้าวเจ้าตัวสีชมพูไม่ใช่เพื่อนเรานี่ว่าทุกคนเห็นปะ เจ้าตัวสีชมพูมันขับหุ่นยนต์ตัวสีฟ้านะครับ อ๋ออุ้ยมีร่างสองมีเฟสสองอู้ เฮ้ยในที่สุดแกก็เผยเผยตัวจริงออกมาแล้วสินะแกนั่นแหละคือแกนั่นแหละคือแกนั่นแหละคือตัวร้ายและแถมแกวาร์ปได้ด้วยขี้โกงนะฮะเฮ้อ เฮ้ยฉันเก่งไหมล่ะฉันหลบเลเซอร์แกได้หมดเลยเจ้าหนุ่ม เอาล่ะผมว่าเขาน่าจะย้อมสีแน่ๆนะครับเพราะว่าจำได้ป่ะเจ้าตัวสีชมพูมันจะช่วยเราเสมอแล้วเจ้าตัวสีฟ้าจะ ไล่ล่าเราเสมอแต่ตอนนี้เจ้าตัวสีชมพูมาขี่หุ่นยนต์สีฟ้างั้นแสดงว่าเจ้าตัวสีชมพูคือตัวร้ายมาตลอดเขา แค่แบบย้อมสีตัวเองเป็นสีฟ้ามาไล่เราแล้วก็ย้อมกลับเป็นสีชมพูเพื่อมาเตือนเราทำตัวเป็นคนดีแล้วพอลับหลังเราเขาก็จะแอบไปย้อมตัวเป็นสีฟ้าแล้วก็มา เอ่อไล่ฆ่าเราอีกนะครับซึ่งเขาอาจจะย้อมสีวนไปวนมาวนไปวนมาจนกระทั่ง สีที่ใช้ย้อมมันหมด <laughs> เขาก็เลยต้องเผยตัวจริงโดยการมาเป็นตัวสีชมพูเพราะเผอิญว่าสีที่ต้องย้อมเป็นสีฟ้ามันหมดพอดีนะฮะเออแบบว่ายอมยอมเผยความจริงเพราะสีหมดนะฮะ <laughs> คนสีฟ้ากับสีชมพูคือคนคนเดียวกันนี่ไงตอนเป็นตัวร้ายจะเป็นสีฟ้าตอนเป็นคนดีจะเป็นสีชมพูแต่เขาคือคนคนเดียวกันนะฮะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมหน้าตาเหมือนกันนะครับอืมอ้าว จบแล้วเหรอ เราชนะเย้วู้ฮู้ ชนะแล้วเอ่ย แล้วอันนี้อะไรอู้ ผมมีพลังพิเศษ ผมสามารถเดินบนอากาศได้ <laughs> อย่างกับจอมยุทธนะฮะ นี่คือจอมยุทธเด้ <laughs>